สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia วันนี้มาติดตามข่าวสหรัฐอเมริกาหนุนระดมทุนโครงสร้างพื้นฐานไทยกันบ้าง โดยล่าสุดนะครับนายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการหารือกับทูตสหรัฐอเมริกาแลกเปลี่ยนเอกสารกรอบความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการระดมทุนและการสร้างตลาดทุนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานไทยสหรัฐอเมริกา โดยทั้งสองฝ่ายจะจัดตั้งคณะทำงานร่วมเพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยซึ่งสอดรับกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2563 นายอาคมเติมพิทยาไพสิฐรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการแลกเปลี่ยนเอกสารกรอบความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการระดมทุนและการสร้างตลาดทุนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานไทยสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นกรอบความร่วมมือระหว่างกระทรวงการคลังไทยและสหรัฐอเมริกาในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานไทยกับนายไมเคิลจอร์จ ดีซอมบรีเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ที่กระทรวงการคลัง กรอบความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการระดมทุนและการสร้างตลาดทุนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานไทยสหรัฐอเมริกามีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการทำงานร่วมกันในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานกระตุ้นการระดมทุนจากภาคเอกชนส่งเสริมการเติบโตของตลาดเงินและตลาดทุนสำหรับโครงสร้างพื้นฐานตลอดจนศึกษาถึงปัญหาและลดอุปสรรคเชิงนโยบายกฎหมายและกฎระเบียบต่อการเข้าถึงตลาดเงินตลาดทุนของภาคเอกชนในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย โดยทั้งสองฝ่ายจะมีการจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันประกอบด้วยผู้แทนจากกระทรวงการคลังไทยและสหรัฐอเมริกาและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลความเชี่ยวชาญและองค์ความรู้ร่วมกำหนดแนวทางการดำเนินการและศึกษาถึงโอกาสการพัฒนาในมิติต่างๆเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทยซึ่งสอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขันและแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 อีกทั้งจะเป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างไทยสหรัฐอเมริกาในอนุภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งนี้กระทรวงการคลังไทยและกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาได้ลงนามในกรอบความร่วมมือเพื่อส่งเสริมการระดมทุนและการสร้างตลาดทุนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานไทยสหรัฐอเมริกาดังกล่าวเมื่อวันที่ 22 กันยายน 2563 ทำให้ประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งในประเทศภูมิภาคเอเชีย ที่ได้ลงนามในกรอบความร่วมมือดังกล่าวกับสหรัฐอเมริกา เช่นเดียวกับสาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐเกาหลี และสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม การส่งเสริมการระดมทุนและการสร้างตลาดทุน เพื่อโครงสร้างพื้นฐานไทย สหรัฐอเมริกาดังกล่าว ถือว่าเป็นความร่วมมือที่น่าสนใจ ก็เชื่อว่ารัฐมนตรีอาคมเติมพิทยาไพสิฐจะใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ในการเสริมสร้างพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานของไทยไปสู่ระดับเอเชียและระดับโลกต่อไปครับ